วันนี้ ที่มา ตรวจ Safety Zone อุดรเป็นยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้จากการลงพื้นที่นะครับนะตรวจโครงการ Smart Safety Zone 4.0 นะครับซึ่งท่านผบ.ตร.ได้ ขับเคลื่อนแล้วก็ได้เป็นโครงการหลักของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในเวลานี้นะครับนะก็ จากการได้เห็นรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่า ทั้งผู้กำกับทั้งผู้การนะครับโดยเฉพาะอุดรเนี่ยผู้การลงมาเล่นเองนะลงมาควบคุมงานบัตรเองลงมา เดินเองลงมาดำเนินการเองนะครับนะอันดับแรกคือความร่วมมือร่วมใจของภาคีเครือข่ายเนี่ยสูงมากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยมีเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นองค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นนะเทศบาลนะอบจ.นะครับแล้วก็ภาคประชาชนนะครับณวันนั้น ในพื้นที่ Smart Safety Zone 4.0 ของอุดรเนี่ยนอกจากการดำเนินการช่วง 7 เดือนที่ผ่านมาอาชญากรรมลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับนะตัวเลขความหวาดกลัวภัยลดต่ำลงเป็นสิ่งบ่งบอกได้ว่าประชาชนเนี่ย ยอมรับแล้วก็พอใจกับโครงการนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยการที่ท่านผู้ว่าการเนี่ยได้ประสานเอางบประมาณของกระทรวง DES นะลงมาในพื้นที่นะครับงบประมาณของอบจ.นะฮะท้องถิ่นลงมาในพื้นที่ในการติดตั้งกล้องระบบ AI ต่างๆนะครับนะยิ่งมีกล้องมากความปลอดภัยยิ่งมากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งบ่งชี้ชัดเจนว่าโครงการ Smart Safety Zone 4.0 ของอุดรเนี่ยจากการที่ผมตรวจติดตามเมื่อ 7 เดือนที่แล้วนะครับวันนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปสูงมากแล้วก็มีจำนวนกล้องที่เพิ่มมากขึ้นนะแล้วก็พร้อมทั้งมีการติดตั้งไฟส่องสว่างเพิ่มมากขึ้นนะจุดเสี่ยงต่างๆเนี่ยได้ลบทำลายไปหมดแล้วนะครับเป็นจุดไม่เสี่ยงนะครับแล้วอีกอย่างการเชื่อมกล้องจากบ้านเรือนประชาชนเนี่ย มีถึง300กว่าหลังนะ200กว่าหลังนะครับนะแล้วก็การเชื่อมกล้องจากบ้านเรือนประชาชนก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะทุกๆเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่า โครงการ Smart Safety Zone ของอุดรธานีเนี่ยนะครับนะเป็นหนึ่งในโครงการที่ติดอันดับนะเรียกได้ว่า แทบจะต้นๆนะฮะที่1ที่2นะครับของประเทศไทยในเวลานี้นะครับ
ตอนนี้ดู